โยกะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
เทวาเตทิภวันตุเต
ก๋วยเตี๋ยวเราหมดแล้วนะคะ
ภาวตุสัพพมังคลัง
เหลือถ้วยสุดท้ายนะคะ เหลืออีกถ้วยหนึ่งลูกมาหยิบแล้วเร็ว
รักขันตุสัพพเทวตา
หมดแล้วนี่ถ้วยนี้หมดแล้วนะคะ
สัพพพุทธานุภาเวนะ
ถ้วยสุดท้ายนะคะ หมดแล้วลูก หมดแล้วครับไปกินฝั่งโน้นนะลูกนะ
สดาโต ภวันตุเต
นี่นะคะ หมดแล้วนะคะ เก็บนะคะ เก็บข้าวเก็บของแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะ เราหมดแต่เช้านะคะ หมดแล้วนะคะ ทางนี้นะคะ ก็จะเป็นหมูย่างนะคะ หมูย่างหมูหันนะคะเนาะ
จิโกไปไหนมา
ทางนี้ก็จะเป็นหมูย่างหมูหันนะคะ ทางนี้ก็จะเป็น โอ้โหเยอะแยะเลยนะคะ โรงทานนะคะ เตรียมส้มตำนะคะ หันมาดูทางนี้นะคะ หันมาดูทางนี้นะคะ ทางนี้ก็เตรียมนะคะ โรงทานเยอะเลยนะคะ
ทองได้เบา ขอให้เงินไหลมาเข้าเต็มกระเป๋า
หมดแล้วก็ช่วยกันเก็บ
ทุกทุกคนเด้อ เอาบัดนี้ยกภัตตาหารขึ้นมาถวายครูบาอาจารย์เพิ่นในการบูชาเด้อ
ไปอยู่ไหน อ๋อ หมดแล้วค่ะเก็บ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 
ลูกศิษย์เด้อลูกศิษย์ขึ้นมารับของนำครูบาอาจารย์เพิ่น เพื่อความสะดวกมาด้านทางซ้ายศาลา
ไปเราช่วยกันเก็บนะคะ
เด้อ บันไดบันไดทางหลังทางทางซ้ายที่ สะดวก เออโชเฟอร์ขึ้นมารับของ
เยอะมากทุกคนแต่ว่ามันหมดแล้ว น้ำก็หมดนะทุกคนเมื่อกี้หมด
เออเอายก วัน เออลงไปสะกอนมันสิ มันสิสวนทางครับเพิ่นยกในกิจเอ๊ะ
เจ้าของเจ้าของปั๊มน้ำมันบอกว่าฝากพี่พลกับฝากน้องแต้มค่ะ จ้า จ้าจ้าเจ้าเจ้าของปั๊มตรงนี้ค่ะพอดีพลแจกมะนาว แกบอกฝากพี่พลกับฝากน้องแต้มด้วยค่ะ
ก็
จ้า อ่ะอันอันนี้ป้ารับแล้วเนาะจ้าเดี๋ยวเรา
ครับ พระเข้าพระเข้านะครับ พระเถราจารย์สิบรูปนะ ยกขึ้นมาทั้งเทิงเลยลูกหลาน นะครับซอยเดียวยกขึ้นมา เรียนมัธยม นะครับก็ ผู้ชายนะครับยก พระโตก พระโตกขึ้นมาเนี่ย
อ่ะอันนี้อันนี้
นะครับ
เก็บโต๊ะแล้วนะคะ
พระเขานะครับถวายพระคุณเจ้าเขาเลย
เก็บโต๊ะแล้วเนาะหมดแล้วนะคะของเรา
นะครับ
เพราะว่าแจกก่อนนะคะ
ชั้นล่าง
แจกก่อนก็หมดก่อนนะคะ
นะครับชั้นล่างก็ทยอย
เพราะว่าคนก็เยอะนะคะ
นำเรียนเข้ามาเลยนะครับ
นี่นะคะ น้ำของเรายังเหลือนะคะ เราก็ทำแบบนี้ไว้นะคะ เขาจะได้หยิบเลยนะคะ หยิบได้เลยนะคะน้ำนะคะ
ครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับ ยานพาหนะนะครับรถอีซูนะครับ
เหลือน้ำนะ
หมายเลขทะเบียนหนึ่ง
เดี๋ยว
สกอนนะครับก็โชเฟอร์
ก๋วยเตี๋ยวเราหมดเราก็จะมาต่อแถวกินก๋วยจั๊บนะคะ
นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ
โอ้
เออ อันแม่ขั้วเขาซ่อนไปใช้เบิร์ดเนาะนั่นพึ่งศาลานี่บ่มีซ่อนให้ครูบาอาจารย์ได้ดิ ท่านยกผู้
สอนมาเนี่ย
โอ้อันนี้โรงทานอะไรคะ
ส่งแล้วบอก สอนไม่ได้จะอ่านได้นี่ไม่ว่าเอ้ยเอามา
มาแล้วมาแล้ว
ครับก็ประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ
อ่ะ
รถนะครับ โตโยต้านะครับทะเบียนสามทอพุเท่าต่อเต่า
หมดแล้วค่ะ
นะครับหกเจ็ดหนึ่งสามนะครับ
ทางนี้นะคะก็จะเป็น
ทะเบียน
เขาเรียกว่าข้าว
สามทอพุเท่าต่อเต่า
ข้าวก้นบาทนะคะเนาะข้าวก้นบาท
บาท ได้บาทยกขึ้นมา
คือขนมนั่นเองนะคะที่
ทั้งทึ่งศาลาแน่ หาบิณฑบาต
ที่ตักบาตรเนาะ ขนมที่ตักบาตรเสร็จแล้วนะคะ
หาบิณฑบาตเขาก็ครูบาอาจารย์เพิ่นรับบิณฑบาตเมื่อเช้านี้ยกขึ้นมาถวาย
ก็จะเอาออกมาให้ญาติโยมนะคะ
บนศาลาพร้อม เออ
เอานะคะข้าวเนาะ
ไอ้ใจเพิ่นสันก็มาได้ ตามตามโรงท่านก็ได้ เพิ่นบ่สัน เลยเพิ่นสันจะแน่
เป็นข้าวนะคะ เป็นข้าวก้นบาทเนาะ
ครึ่งนี่เอา
อ๋อข้าวก้นบาท
ครับ คันที่สามนะครับมีสามคัน
ได้แล้วนะคะข้าวเหนียวดำ
เจ้าของรถก็เอาเมื่อกินข้าวสะก่อน
ข้าวเหนียวดำสักหนึ่งปั้น
เออจะเฝ้าเมื่อ
ข้าวเหนียวดำ
สมกับว่าไม่กินมาท่านไหนกินสะก่อนทานแล้วยังไม่ทันได้กินกินสะก่อนแล้วยังเมื่อ
เป็น เป็นข้าวก้นบาทนะคะ
ซ่อนซ่อนได้แล้วบ่เนาะ
มาทันก๋วยเตี๋ยวไหมคะ ไม่ทันเนาะไปกินก๋วยจั๊บค่ะ
เออพักเด้อยกขึ้นมาเด้อทั้งบนศาลาครูบาอาจารย์ยังบ่ทันได้
ก๋วยจั๊บก็แถวยาวยืดเลย
แม่นเด้อไม่ได้เด้อกลับ
ครับ
คนเยอะมากเลยนะคะโรงทานก็เยอะนะคะ
ก็เรียนเชิญนะครับรับประทานอาหารโดยทางศาลามานะครับ อย่าเฝ้าเมื่อนะครับกินข้าวกินน้ำน้ำกันซะก่อนนะครับอาหาร
เข้าไม่ได้เหรอ โอ้โหคนเยอะมากเลยนะคะ
การกิน
โรงทานนะคะ
ครับกินข้าวน้ำกันนะครับเอ่อ
ทางนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ
พ่อแม่พี่น้องนะครับที่มา
กาแฟ
แต่ละหมู่บ้านนะครับร่วมทำบุญ
นะคะ
ครับ
โอ้แต่ว่าทางนู้นเยอะมากนะคะโรงทานแน่นมากเลยนะคะ
ครับสำหรับ อาหาร ก็รอนะครับ
แต่ว่าทางนี้จะเป็นโรงทานอะไรนะหมูย่างนะคะ
การก็ ตอนนะครับก็ รออยู่แล้วนะครับ
คือเขาย่างให้สุกก่อนเนาะค่อยเอามา
หิวเข่าก็ไปนั่งทั้งบุญโลดนะครับเนาะ
แต่เขาก็ยืนรอนะคะเนี่ยยืนรอ
ครับน้ำ มุมน้ำ แจกระปูสากเอาถ้ามันล้นนะครับถ้ามันล้นศาลาทานก็ได้นะครับมัวบุญมัวทานแล้วก็
อ๋อเป็นโรงทานขนมนะคะ
ไปทางศาลา นะครับก็จะมีคณะกรรมการรอ เสิร์ฟกับข้าวอยู่นะครับกับข้าวโครงการก็รอ ครับแล้วก็ยังรออีกผ้าถอยนะครับผ้าถอยก็ยัง นะครับ
โอ้สนใจ
เยอะนะครับสี่
แต่อันนี้เป็นมะนาวแม่ดาคิดว่าส้มเขียวหวานนะคะ
ยี่สิบคุ้มนะครับ สี่สิบ
เป็นมะนาวเนาะ
ยี่สิบคุ้มนะครับที่ทำกับข้าวลงมานะครับ คุ้มละสองพันบาทงบประมาณนะเป็นเงินสี่หมื่นบาทนะครับทำกับข้าว นะครับพร้อมกับครัวกลางนะครับกับข้าวอีก
มีอะไรก็เอามา
สี่มื้อ
ทำโรงทานนะคะ
นะครับโดยประมาณนะครับอาหารการกินแล้วก็เมื่อพี่น้อง
โอ้ทางนี้ก็เป็นขนมข้าวต้มนะคะ
ทำบุญแล้วอิ่ม
โอ้โหทางนี้น่าสนใจนะคะ
นะสักก้อนนะครับ
ทางนี้น่าสนใจมันเป็นข้าวต้มมัดนะคะ เป็น เดี๋ยวดูก่อนนะ สนใจนะทางนี้นะ
อาเดี๋ยวยกครับ
โอ้ยข้าวต้มมัดนะคะ
พวกอะไรครับจังหน่อยนะครับ
สนใจข้าวต้มมัดซะแล้วนะคะ
เสียง
เดี๋ยวลองดูว่าจะได้สักมัดหรือเปล่านะคะ
โต อ่านก่อนเนาะ ครับอันนี้เป็นบุญเป็นกุศลนะครับเนาะเห็นจากพี่น้องเข้ามาลูก ร่วมทำบุญ
ข้าวต้มมัดหมดยังคะ อันนี้จะเป็นน้ำเนาะ หมดซะแล้วนะคะ หมดแล้ว
เป็นภาพที่ อบอุ่นนะครับวันนี้ น้องเฮา มาร่วมทำนะครับ
คนเยอะนะคะเนาะ ไป พา เอฟ ซี ชมบรรยากาศแล้วนะคะ
ขอบคุณพี่น้องทานหมดสกัดดาวรุ่ง
โอ้
ทานหมดพอดี
ทานมันพอดี
เนี่ยเขาเปลี่ยนครับครับทานไม่หมด
ทานไม่หมด
สวัสดีค่ะ
ครับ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 
ลงทานหมดแล้วค่ะเก็บ
วันนี้มาทำบุญทำบุญนะครับ
ค่ะ
ลงทานหนูเก็บแล้วค่ะหมดแล้ว
พี่น้องมาอะไรอ้าวลงทานละ
ก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วค่ะ
อ๋อมันอร่อยอร่อยเนาะขายดี
อร่อยค่ะอร่อย
คือแจกก่อนเพื่อนไง
ขายดีขายดีขายดี
ค่ะ แจกก่อน
ได้บุญได้กุศลได้อานิสงส์เยอะทำโรงทาน
สาธุ สาธ
ได้อานิสงส์นะครับ
ุ ค่ะ
รอไม่ก่อน จะจะ ถ้าไม่สิสิ สิ หัวหน่อยหัวอาหารพอๆกันอยู่บ่มา เนี่ย แล้วเอาไม้ตามไม้ก่อนเอาไปเปลี่ยนไผ่เอาเปลี่ยนเปลี่ยนถ่าน คุยแล้วคุยกับเพื่อนพูดกัน
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ